เรือคู่นี้เราจะมอบให้พี่ตู่กับพี่นาเป็นคนพากย์นะครับเราจะให้ลำละหนึ่งร้อยครับเดี๋ยวจะหักค่าตัวทีมงานโฆษกให้สองร้อย
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ ตอนนี้ เรือทั้งสองลำออกมาแล้วจ้า
เอาเลยครับท่านผู้ชมรอรักหนอนานว่าจะออกได้หรือไม่นึกว่าจะไม่ได้พาออกครับว่ายังไงศรีพนมไพรกับธิดาคำบอนศรีพนมไพรรับผิดชอบลูกน้ำธิดาคำบอนรับผิดชอบลูกน้ำแดงใส่กันมาหลังจากขยับชุดออกมาใกล้ๆอยู่ประมาณสี่ร้อยเมตรว่ายังไงว่ายังไงธิดาคำบอนขับคู่ขี้ซิวสีหนีออกไปหัวกลางไทยแต่เมื่อระบบว่ามีใครได้เปรียบที่เปรียบและดูคู่ขี้สูสีกันอยู่ไม่มีใครจะไพ่มองหน้าแล้วก้มหน้าก้มตาซับไผ่ซับไผ่ซับเข้าไปซับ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 แล้วก็ไม่ยอมแล้วครับผู้เทศรีพนมไพร
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูสีพนมไพรเจอกับคำบอลครับตอนนี้อุ้ยไม่ทราบว่าเลี้ยวแรงเมื่อคืนนี้ไปกับหางเครื่องพนมไพรดูดีๆครับตอนนี้คำบอลเบียดเข้ามาเอากวาดขึ้นมาหน่อยอย่าเพิ่งคุยกันเมื่อคืนนี้จะไปใต้หนูที่ไหนเพราะว่าตอนนี้พนมไพรเบียดเข้ามาคำบอลเรียกตีกูกี่ตัวตีเอาไม่ต้องไม่ต้องผมจะก้อยหูก็เอื้อตาก็ลายอาปากจวนจะหลบคาตาแล้วดูดีๆใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเฮ้ยตาบอดตอนนี้พยายามหนีออกมาแล้วขับบอลลงน้ำสีแดงพยายามฉี่ตัวหนีออกมาจะปลอดภัยหรือไม่เพราะว่าพระนมไพรระบบบีขี่เข้ามาชนิดที่ว่าไม่มีขับรถอาวาสองเลิกจงยาวสาวมาแล้วใครจะไปใครอยู่และสุดท้ายก็
รวด
เข้าเส้นชัย
เอาเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเราประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่ห้า เป็นเรือเล็กไม่เกินสิบสองใบพาย ระหว่างเรือ ธิดาคำบอนร่องน้ำแดง พบกับเรือสีพระนมไพรครับร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับกรรมการตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นธิดาคำบอน